วันนี้ครับวันนี้โรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงเรานะครับ อาจจะจัดกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนนะครับ ซึ่งปีนี้มีผู้เข้าสมัคร แข่งขันกันอยู่ที่2หมายเลขนะครับ ตอนนี้ คณะนะครับคณะกรรมการกำลัง เช็คความเข้าใจนะครับ กับน้องๆนักเรียนที่จะเลือกตั้งในวันนี้นะครับ เพราะว่า น้องๆป.1 ยังไม่เคยทำการเลือกตั้งนะครับ ก็เป็นครั้งแรก ของน้องๆนะครับ ก่อนที่จะทำการเข้ารับบัตรเลือกตั้งนะครับ
เวลาเรากากบาทนะครับเขาจะมีหมายเลขให้ก็3ถึงหมายเลข5ถ้าเราชอบหมายเลขไหนเราก็กาช่องนั้นนะครับ ตามชื่อตัวเอง
นักเรียนนะครับนักเรียนก็ จะมาตรวจรายชื่อเช็คชื่อนะครับมาดูรายชื่อของตัวเองแล้วก็ทำการ ลงชื่อนะครับ เพื่อรับบัตร การเลือกตั้งนะครับในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับพี่น้องที่พักเพิ่น
เมื่อรับบัตรนะครับ นักเรียนก็จะเข้าคูหานะครับ อันนี้คือคูหาจำลองนะครับคูหาจำลอง เข้าคูหาแล้วก็กาเบอร์ที่ตัวเอง ชอบแล้วก็มาหย่อนลงที่หีบบัตรนะครับอย่างนี้ เราก็มีทางเข้าทางออก เป็น จำลองการเลือกตั้งคล้ายๆกับการเลือกตั้งจริงนะครับ เพื่อให้น้องๆนักเรียนรู้จักวิธีการ ในการเลือกตั้งนะครับ เมื่อนักเรียนโตขึ้นก็จะรู้ว่าวิธีการเลือกตั้งลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับ ปีนี้ครับปีนี้เราได้ คณะกรรมการนะครับ มาดูแลความเรียบร้อยในการเลือกตั้งนะครับ ดูเอานะครับ กรรมการมีแต่คนสวยๆเลือกเอาเลยนะครับเด้อ มักผู้ใดเลือกผู้ใดนะครับ ผมก็เลือกไม่ถูกนะครับจักสิเลือกไผ
เลือกคนนี้เลย
<laughs> ตอนนี้นะครับตอนนี้การเลือกตั้งสภานักเรียน
ฟัง
ได้ปิดนะครับปิดการลงคะแนนแล้วนะครับ คณะกรรมการก็จะทำการนับคะแนนนะครับ
เบอร์สอง ดีครับ ดีเบอร์หนึ่ง
มาดูกองเชียร์ครับ
ดีเบอร์สอง
ดูกองเชียร์ปีนี้ไม่ตื่นเต้นเลยไหนดูซิกองเชียร์ดูใหม่ดูดิ จะตื่นเต้นไหม ไม่เหมือนทุกปีนะครับการเลือกตั้งปีนี้กองเชียร์ไม่ตื่นเต้นเลย โอ้โห บัตรเสียเลยนะตื่นเต้น มาดูบรรยากาศการเลือกตั้งนะครับ การนับคะแนน
ดีเบอร์หนึ่ง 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 ดีเบอร์สอง ดีเบอร์หนึ่ง สอง ดีเบอร์สอง ดีเบอร์สอง
แม่กองเชียร์เบอร์หนึ่งรอลุ้นนะครับรอลุ้นเบอร์หนึ่ง ยัง ได้ลุ้นแล้วครับได้ลุ้นแล้ว ช่วงนี้ครับช่วงนี้คะแนนเบอร์สอง ถือว่า นำไปพอสมควรนะครับ เกือบ50คะแนนแล้วนะครับนี่
ดีเบอร์หนึ่ง ดีเบอร์หนึ่ง
กองเชียร์ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับยังหนาแน่นเหมือนเดิม
ดีเบอร์หนึ่ง มีเบอร์ 2
หมดเรียบร้อยครับ หมดเรียบร้อย มาดูผลครับ มาดูผล มาดูผล ผลการเลือกตั้งสภานักเรียนวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเบอร์ 2นะครับ เบอร์ 2ชนะขาดพอสมควรนะครับ อันนี้คือโฉมหน้าผู้ชนะนะครับ ของการเลือกตั้งปีนี้นะครับ รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงเมื่อชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้
ดีใจครับ
ดีใจ ลุ้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม ดีใจกับผู้ชนะนะครับ ก็เป็นประธานนักเรียนนะครับ ชนะพี่ม.3 อันนี้คือเบอร์ 2นะครับ อยู่ชั้นม.2 นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ โชคดีในการเป็นประธานในปีนี้นะครับ ในครั้งนี้ ขอบคุณครับทีมงานที่นับคะแนนนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับ ที่ดำเนินกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราก็คงจะร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงกับสภานักเรียนในปีนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ เจอกันใหม่ในการเลือกตั้งสภานักเรียนปีหน้านะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นประธานนักเรียนในปีนี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ